สวัสดีครับ มีแนวมานำเสนอครับมื้อนี้ นี่คือตอกไต้ติ๋วครับผม มันเป็นไต้ติ๋ว นี่ก็ได้ทำการเข้าได้สองคู่แล้วครับ งานไต้ติ๋ว อ่าเสียงก็จะประมาณนี้ครับผม เสียงของปีกแมลงครับผม เสียงม่วนครับผมปีกแมลง สนใจทักมาครับผมสองคู่ ไผ่ด้ามขวานเลยครับเนี่ย สีสันสวยงามเลยครับเบิ่ง เหลืองออกเหลืองแดงงาม น้องท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับผม คัดเสียงตอนนี้คือคัดเสียงให้สุดเลยครับผมโทรติเขาได้ ก็สิแต่งเสียงได้ขนาดยากเลยครับผม ขนาดสั่น ผมสั่นได้ทั้งสองมือเลยครับผม ครับผมสั่นได้สองมือเลยผม ท่านใดที่สั่นได้สองมือสิได้เปรียบครับผม เพราะว่ายาม ยามหนูมาเราก็ ผาที่เราถนัดข้างใดเราก็ เอาผาไปข้างถนัดยิงได้ครับผม ส่วนมากท่านที่สั่นเด่นสั่นเป็นอยู่ข้างเดียว มันเสียเปรียบครับ สั่นเป็นข้างข้างเดียวแล้วเวลาเราจับปืนผา มันสิบ่ถนัดยิงครับผม ท่านก็เอาไปซ้อมเอาสองข้าง พอสั่นเป็นทั้งสองข้างมันสิได้เปรียบครับผม ข้างหนึ่งเมื่อยแขนก็เปลี่ยนมาใช้ข้างหนึ่งก็ได้ครับผม ตอกผมมันสั่นง่ายครับผม แค่กระดิกข้อมือมันก็ดังแล้วครับดังเป็นเสียงได้แล้วเพราะว่าแต่งเสียงให้แล้วครับผม บ่ต้องห่วงเลยครับเสียงสุดยอดครับ แต่งให้แล้ว สั่นค่อยค่อยสั่นกระดิกคอซื่อซื่อบ่ต้องไปเล่นคอมากมายแค่กระดิกมือซื่อซื่อครับผม มันก็ดังแล้วครับผม เพราะว่าแต่งมันแต่งเสียงให้แล้วครับผม บ่ต้องไปเล่นคอบ่ต้องไปเกร็งคอบ่ต้องไปเค้นมันมากมายครับผมเสียงตอกมันได้แล้ว หาสนใจทักมาได้เลยครับผม นี่ครับสวยงาม ตอกไผ่ด้ามขวาน ตรงดีครับไผ่ด้ามขวานบ่ค่อยมีเส้นงอเส้นคดครับผมส่ำคัดเส้นให้เลยครับผม อ่าสนใจทักมาได้ครับผม